สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนองค์กรนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศ จะมาอ่านแถลงการณ์เรื่องข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมนายรัฐกรใจเย็น นายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ผม นายกลทัศน์ ขาวสำอาง รองนายกองค์การนิสิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ฝ่ายบริหาร ประสานมิตร
ดิฉัน นางสาวณัฐเนรี กิจฐิติรัตน์ อุปนายกองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ผม นายภัควัฒน์ วิกศิลกุล เลขาธิการองค์การบริหารองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผม นายชนะการรุ่งเรืองผล นายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
ด้วยการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 คณะบุคคลในนามคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ขึ้นสู่อำนาจโดยปราศจากความชอบธรรม และการกระทำที่ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตลอดมา อีกทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2560 ที่ร่างขึ้นโดยองค์กรที่จัดตั้งจากคณะรัฐประหารได้วางกลไกการสืบทอดอำนาจให้แก่พวกของตน เช่น สมาชิกวุฒิสภาจากการแต่งตั้งมีอำนาจมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น อีกทั้งนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นอกจากนี้การเลือกตั้งที่จัดขึ้นโดยองค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารก็ปราศจากความโปร่งใสและมีกระบวนการอันไม่ชอบไม่เพียงเท่านั้นภายหลังการเลือกตั้งปี 2562 คณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เสนอร่างกฎหมายที่มีการเพิ่มพระราชอำนาจแก่พระมหากษัตริย์อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าคณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บริหารราชการแผ่นดินอย่างไร้ประสิทธิภาพปราศจากความชอบธรรมขาดธรรมาภิบาล และก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศนานับประการจนเป็นเหตุให้ประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่นั้น
การเคลื่อนไหวเรียกร้องโดยภาคประชาชนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบัน รัฐบาลได้ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยใช้กระบวนการทางกฎหมายอันไม่ยุติธรรม เพื่อจับกุมผู้ที่แสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ต่อมาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 รัฐบาลได้ออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานคร ทั้งที่สถานการณ์ยังอยู่ในวิสัยที่รัฐบาลสามารถใช้กฎหมายระดับปกติแก้ไขได้ เนื่องจากข้อเท็จจริงปรากฏอย่างชัดแจ้งว่าการชุมนุมเป็นไปอย่างสันติและปราศจากความรุนแรง
การประกาศดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปี 2548 และเป็นการพรากสิทธิเสรีภาพ ตลอดจนละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนชาวไทย ทั้งยังขัดกับหลักนิติธรรมที่รัฐประชาธิปไตยต้องยึดมั่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2560 การแสดงออกซึ่งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ เป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานตามมาตรา 34 และ 44 นอกจากนี้ตามข้อที่ 21 ในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หรือ ICCPR ที่ไทยได้ร่วมลงนามระบุว่ารัฐต้องละเว้นการกระทำใดๆ อันเป็นการคุกคามริดรอนเสรีภาพ หรือปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารการแสดงความคิดเห็นของประชาชน
ทว่ารัฐได้กล่าวหาว่าการชุมนุมของประชาชนเป็นการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรง กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อตั้งข้อหาในการจับกุมและคุมขังประชาชนผู้บริสุทธิ์ จึงเป็นที่ประจักษ์ว่ารัฐบาลไม่ได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนในประเทศไทย อันเป็นสิ่งที่รัฐเสรีประชาธิปไตยไม่พึงกระทำเป็นอย่างยิ่ง ตลอดจนละเมิดกติการะหว่างประเทศอันจะถูกประชาคมโลกตอบโต้และประณาม
และต่อมาในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2563 รัฐยังอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงที่มีสารเคมีและสีเมทิลีนบลูเจือปน ฉีดไปยังผู้ชุมนุมโดยตรงโดยไม่คำนึงว่าผู้ชุมนุมจะได้รับอันตรายหรือไม่ และไม่ได้แจ้งเตือนให้ผู้ชุมนุมได้รับทราบล่วงหน้า การกระทำดังกล่าวนับว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ และขัดกับแนวปฏิบัติด้านสิทธิมนุษยชนในการใช้กฎหมายว่าด้วยการใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงต่ำของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR อันเป็นมาตรฐานสลายการชุมนุมสากลที่รัฐทั่วโลกต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมานี้ องค์กรนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศตามรายนามที่แนบมาพร้อมนี้จึงร่วมลงนามเพื่อเรียกร้องดังนี้
1. รัฐบาลต้องยุติการแทรกแซง คุกคาม หรือใช้ความรุนแรงใดๆ ต่อประชาชนผู้ชุมนุมโดยสงบ หรือผู้แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
2. รัฐบาลต้องยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร อันส่งผลให้เกิดการคุกคามเสรีภาพของสื่อและแทรกแซงการดำเนินการของระบบขนส่งมวลชน
3. รัฐบาลต้องแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อประเทศและประชาชน โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้าคณะรัฐบาลต้องลาออกจากตำแหน่ง
4. รัฐสภาต้องรับพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จัดทำโดยภาคประชาชน และรับฟังความเห็นของประชาชนทุกภาคส่วนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมือง และเพื่อให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยโดยแท้จริง
ในการนี้องค์กรนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ในฐานะผู้แทนนิสิตนักศึกษาและเป็นหนึ่งเสียงจากประชาชน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาลจะเคารพและดำเนินการตามข้อเรียกร้องดังกล่าวครบทุกประการ เพื่อคืนอำนาจอธิปไตยกลับสู่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริง และแสดงให้นานาอารยประเทศเห็นว่าประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย เพราะไม่มีอำนาจใดในแผ่นดินนี้จะยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของประชาชน